สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีณัทนะคะหรือโค้ชจันยิปซีโค้ชจากช่องรายการ duangpayakorn ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่หนึ่งกันยายนถึงวันที่สิบห้ากันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นการทำนายของผู้ที่เกิดราศีมังกรนะคะที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่มกราคมถึงสิบสามกุมภาพันธ์ค่ะก็ขอให้ชาวราศีมังกรนะคะได้ตั้งจิตได้เดี๋ยวเราอธิษฐานสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะเริ่มค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมดสิบสองใบสิบสองตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะหนึ่งค่ะ สองนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองครบแล้วนะคะการทำนายแบบนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะดวงชะตาของใดถ้าหากว่าใครฟังและต้องการทำนายส่วนตัวก็สอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์แอด duangpayakorn ค่ะหรือว่าต้องการปรึกษาในด้านอื่นๆในเรื่องของจิตภายในต้องการปลดล็อกปัญหาแก้ปมภายในใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าไพ่ชาวราศีมังกรในช่วง ครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรค่ะอาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะเรียนที่ไหนก็ได้เรียนทบทวนซ้ำได้ตลอดไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นะคะเน้นในเรื่องความเข้าใจและเน้นในเรื่องของการนำไปใช้งานได้จริงและเหมาะมากกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ที่บางท่านกำลังมองหาในเรื่องของอาชีพเสริมเพิ่มเติมรายได้ของตนเองนะคะสอบถามเข้ามานะคะที่ ไลน์แอด duangpayakorn ได้เลยค่ะ โอเคค่ะและนี่คือหน้าไพ่ของชาวราศีมังกรนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนแต่ก่อนอื่นเลยค่ะเรามาทราบก่อนว่าโดยทั่วไปแล้วชาวราศีมังกรนั้นเขาเป็นคนแบบไหนอย่างไรเนื่องจากว่าชาวราศีมังกรนะคะคุณเป็นชาวธาตุดินลักษณะของดินคือหนักแน่นสุขุมรอบคอบใจเย็นนะคะแต่แต่ว่าไพ่ประจำราศีมังกรเนี่ยเป็นไพ่ The Devil The Devil ต้องบอกนะคะว่ามีอารมณ์ของความใจร้อนนะโกรธเมื่อไหร่ก็จะไม่สามารถควบคุมหรือยับยั้งอารมณ์ตนเองได้เรียกได้ว่าโกรธก็โกรธโกรธแบบรุนแรงนะคะแต่บทจะไม่แสดงอารมณ์ก็จะนิ่งแบบธาตุดินเลยนะคะนี่คือความเป็นลักษณะของอารมณ์หรือพฤติกรรมของชาวราศีมังกรและไพ่ประจำราศีมังกรเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของการงานการกระทำเมื่อใดก็ตามที่เขาล็อกสเปคในเรื่องใดๆเขาจะมุ่งมั่นลงมือทำจนพบความสำเร็จนั่นเองค่ะนี่คือจุดเด่นของชาวราศีมังกรและในเวลานี้ค่ะครึ่งเดือนแรกของเดือนมกเดือนกันยายนนะคุณนะคะตัวตนคุณได้ไพ่ The Love นะคะนั่นหมายถึงว่าสถานการณ์ต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าชาวราศีมังกรตัวคุณจะรู้สึกว่าเป็นที่รักเป็นที่โปรดปรานมากมายหลายคนแต่ตัวคุณเองกลับรู้สึกถึงความลังเลอะไรบางอย่างในใจที่ไม่สามารถตัดสินใจอะไรบางอย่าง แบบเด็ดขาดได้ มีความสับสน มีความวุ่นวายใจเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกนะคะ หรือในขณะเดียวกันก็มีในเรื่องของการเป็นที่รักเป็นที่จุดเด่น มีใครหลายคนแบบให้ความสนใจที่ต้องการเข้ามาพูดคุยปฏิสัมพันธ์ด้วย เพราะฉะนั้นสถานการณ์ต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ จึงทำให้คุณรู้สึกถึงความสับสนวุ่นวายใจนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทิศทางการงานการกระทำคุณได้ไพ่อะไรค่ะ ตำแหน่งการงานของคุณได้ไพ่อัศวินถ้วยนะคะนั่นหมายถึงว่าบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้ชาวราศีมังกรค่อนข้างมีเสน่ห์เนาะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการแต่งตัว อัศวินถ้วยคือคำพูดการสื่อสารเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวดูมีเสน่ห์เป็นที่ถูกใจต้องใจผู้คนมากมายเต็มไปหมด มีภาพลักษณ์ที่ดี ใครๆก็อยากจะปฏิสัมพันธ์ด้วย เรื่องการงานการกระทำจึงทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะใช้เรื่องนี้ละค่ะ เขาเรียกว่าการบริหารเสน่ห์ของตัวคุณเองในการไปเจรจาเรื่องงาน ในการไปพบปะผู้คน ในการไปลงมือทำสรรสร้างสิ่งต่างๆ คุณจะใช้ในสิ่งที่มีทุนเดิมของตัวคุณเองค่ะ ในลงในการลงมือทำสิ่งต่างๆ เช่น คุณจะได้พบใครบางคนที่มีวิสัยทัศน์ในเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้เป็นราชาไม้เท้านะ เรียกได้ว่าในช่วงระยะเวลานี้นะ จะได้ใช้ เสน่ห์ของตนเองหรือใช้คำพูดคำพูดของคุณเนี่ยค่ะที่เรียกวาจาดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งเนาะ ราชาไม้เท้าเนี่ยคือจะได้เจอคนที่มีวิสัยทัศน์ ได้เจอคนเก่งนะคะ ในเรื่องของการงานมาชี้ช่องทางให้มาร่วมงานมาบอกวิธีการ หรือว่ามาทำงานร่วมกันกับคุณ ในขณะเดียวกันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นและมีผู้คนให้การยอมรับนะกับสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำอยู่ในตอนนี้ และทุกอย่างจะมีความสำเร็จแบบเหนือความคาดหมายเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้คิดเตรียมการมาก่อน เรียกได้ว่าช่วงเวลานี้เรื่องของการงานมาถูกทาง การกระทำมาถูกทาง ขอให้มุ่งมั่นลงมือทำต่อไปนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม หากมีโอกาสได้เจอคนที่มีความสามารถในเรื่องของการงานการกระทำให้ลงมือทำเลยค่ะ อย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ ต่อไปเราเรื่องของรายรับรายได้กันหน่อยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรค่ะตำแหน่งรายรับรายได้ของคุณได้ไพ่สี่ไม้เท้านั่นหมายถึงว่าสถานการณ์ต่างๆในเรื่องของรายรับหรือว่าสิ่งที่รับมาของคุณค่ะ สี่ไม้เท้าเนี่ยบอกเลยว่ามีความสุขกายสบายใจนะ สิ่งที่คุณกระทำอยู่นะคะ สร้างความสุขให้กับครอบครัวของคุณนะ มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น มีความกินอยู่ดีอย่างสบายใจนะ ทั้งตัวคุณและคนในครอบครัว ถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายบางอย่างเกิดขึ้น แต่เป็นการจ่ายไปเป็นลักษณะของ ต้องระวังเรื่องรายจ่ายนะ บางทีเอาแต่ใจนิดนึงอ่ะอยากได้อะไรก็ต้องได้แบบนี้ค่ะ ก็ต้องระระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายหน่อย ก็ดูดูที่ว่ามันมันจำเป็นมันสนับสนุนในเรื่องของการงานการกระทำไหม เพราะว่าเด็กถือดาบมาบางครั้งจ่ายแบบเผลอแบบไม่รู้ตัวสุดท้ายจะอาจจะมานั่งเครียดทีหลังในเรื่องของรายจ่ายที่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ในขณะเดียวกันหากคุณจะคิดทำลงทุนขยับขยายอะไรเพิ่มเติมสามารถทำได้แต่ต้องใช้ฝีมือหน่อยนะเพราะฉะนั้นอย่าลังเลนะ The Love มาเนี่ยอย่าลังเลบริหารเสน่ห์ของตนเองให้เป็นใช้คำพูดการสื่อสารการเจรจาการแต่งตัวต่างๆเนี่ยใช้ให้เป็นเลยค่ะเพราะคุณจะเอาสิ่งนั้นนะคะดึงดูดความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินให้เกิดขึ้นในขณะเดียวกันก็ต้องใช้ฝีมือด้วยสิ่งเหล่านั้นอย่างเดียวไม่สามารถตอบโจทย์ในในการในความสำเร็จได้ต้องใช้ความสามารถความเชี่ยวชาญความชำนาญเฉพาะทางเฉพาะด้านด้วยลงมือทำในเวลานี้แต่ท้ายที่สุดค่ะไม่ว่าคุณจะใช้ด้วยวิธีการใดๆก็ตามจะมีคนให้การช่วยเหลือและจะมีความสำเร็จเหนือความคาดหมายเรียกได้ว่าดวงการงานเปิดทางได้พบคนดีแล้วก็วาจาพารวยเนาะแล้วก็ดวงการเงินก็ถือได้ว่ามีทิศทางที่ดีแค่ต้องระวังเรื่องของรายจ่ายที่บางครั้งจ่ายโดยไม่รู้ตัวนะคะนี่คือทิศทางเรื่องของการงานการเงินของชาวราศีมังกรเรารู้เรื่องของความรักนะคะความรักชาวราศีมังกรคนมีคู่หรือมีครอบครัวนะคะคุณได้ไพ่สิบถ้วยนั่นหมายว่าสถานการณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณในครอบของคนในครอบครัวของคุณหรือตัวคุณเอง อยู่ในทิศทางที่มีความสุขกายสบายใจมากอะพูดง่ายๆนะมีความสุขในครอบครัวอาจจะเป็นไปในลักษณะของสิ่งต่างๆที่ทำร่วมกันมาเนี่ยเริ่มเกิดผลลัพธ์นะคะทั้งเรื่องของความมั่นคงในครอบครัวทั้งเรื่องของการกระทำต่างๆเนี่ยส่งเสริมสนับสนุนให้มีความสุขในครอบครัวเกิดขึ้นมีการใช้จ่ายอย่างดีแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะในครอบครัวเนาะคนโสดล่ะคะคนโสดได้ไพ่แปดเหรียญนั่นหมายถึงว่าถ้าเป็นแปดลักษณะแปดเหรียญคือ เรียกได้ว่าช่วงเวลานี้นะคะคุณจะได้เจอใครบางคนมาจริงจังกับคุณน่ะมาแสดงออกซึ่งความรู้สึกแบบชัดเจนกับคุณก็อยู่ที่คุณแล้วค่ะว่าคุณรู้สึกอย่างไรนะคะเพราะเขาจะเขาจะแสดงความชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกจริงจังกับคุณนะคะแล้วก็รอรอคุณตอบรับกลับด้วยคือเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตเนาะทุ่มเทเพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณแล้วนะคะว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์หรือความรู้สึกในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนะคะต่อไปรู้เรื่องของสุขภาพร่างกายและสิ่งที่ควรระมัดระวังนะคะสุขภาพร่างกายเนี่ยสิ่งที่ควรระมัดระวังก็น่าจะเป็นเรื่องของความ ความความดื้อดึงบางอย่างละกันนะการเอาแต่ใจบางอย่างนะบางครั้งเนี่ยคุณสับสนคุณลังเลอยู่แล้วมีความเอาแต่ใจปะปนเข้ามาอาจจะทำให้คุณต้องเสียเงินไปฟรีๆกับบางเรื่องบางราวที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะรวมทั้งสุขภาพร่างกายเนี่ยอาจจะมีความเหนื่อยล้าบางอย่างในใจเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเกิดจากการเดินทางไปพบปะผู้คนไปติดต่อหรือเป็นลักษณะของการเหนื่อยกายเหนื่อยใจกับบางเรื่องที่กำลังทำอยู่คือมันบางทีมันมันไม่ได้ดั่งใจแล้วมันยังไม่สำเร็จในทีเดียวก็เลยทำให้คุณเหนื่อยล้าเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องใส่ใจดูแลสุขภาพตนเองหน่อยนะคะโดยโดยเฉพาะบริเวณระบบภายในระบบช่วงภายในช่องท้องต่างๆนะคะต้องระวังเรื่องนี้นะพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะเพื่อที่ว่าคุณจะได้มี ความแข็งแรงมีร่างกายที่พร้อมจะไปลงมือทำในสิ่งต่างๆให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีนะคะแต่โดยรวมของชาวราศีมังกรต้องบอกก่อนว่าทิศทางการงานการเงินนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีรวมทั้งความรักของคนมีคู่นี่ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ดีเช่นกันค่ะก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะคะสำหรับดวงชะตาของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกันยายนค่ะก็ขอฝากท่านในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักนะคะแล้วกลับพบอาจารย์ได้ใหม่เนี่ยครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไรหนึ่งสองสามสี่แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนูได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความมีความเชื่อในในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นขั้นแรกเลยว่าเออเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงเนี้ยและเราจะทำได้ดีคือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอพอเราเข้าใจเราเอามาใช้เรามาใช้สื่อสารตรงเนี้ยมันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่ามันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
อ่ะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะ มั่นใจแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับหนึ่งมาแล้วนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับสอง เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะ เรียนระดับหนึ่งเข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับสองยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ก็ทำได้จริงค่ะ เพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงนี้ แล้วงอก็รู้สึกว่าเออถ้าเรามีความมุ่งมั่น เรามีความพยายาม เรามีความเชื่อในตัวเราก่อน เราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเจอมา ขอบคุณอาจารย์มณีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์มณีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ บี สิบสอง เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบนหกแถวล่างหก อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอน ถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ